สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรก เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานพระบรมราช ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อชาติ
การสร้างเสริมความเจริญด้านต่างๆของบ้านเมืองนั้น นับเป็นภารกิจ สำคัญของชาติ สมควรที่บัณฑิตซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสูง จะได้รับภารกิจนี้ไปปฏิบัติโดยเต็มกำลัง จึงขอให้ทุกคนตั้งใจพยายาม ประพฤติตนปฏิบัติงานให้ดี ให้ถูกต้อง และใช้สติปัญญาพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างรอบคอบ และสมเหตุผล ตลอดจนนำความรู้ความสามารถ ออกใช้ ให้บังเกิด ประโยชน์สูงสุด ก็จะเป็นการปฏิบัติภารกิจ เพื่อบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์ อันนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตของแต่ละคน อย่างแท้จริงและยั่งยืน
ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิชาเอกหลักสูตรและการสอนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงเป็นผู้ใฝ่พระราชหฤทัยในการศึกษาอย่างยิ่งทรงจัดตั้งโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบทรวมทั้งถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิชาเอกส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณด้วยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบกนิกรทรงใช้ความรู้ความสามารถช่วยเหลือการกุศล จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวมจำนวนสามคนพระราชทานกิตติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นกิตติเมธีประจำมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาขาวิชานิเทศศาสตร์จำนวนหนึ่งคนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตสาขาวิชาศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์สาขาวิชาศิลปศาสตร์สาขาวิชาวิทยาการจัดการและสาขาวิชารัฐศาสตร์รวมจำนวน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารอำนวยพรไปยังเจ้าผู้ครองนครแห่งรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta ในโอกาสวันนักบุญจรของรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านฟราจอนทีดัลลัปเจ้าผู้ครองนครแห่งรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta กรุงโรมในโอกาสวันนักบุญจรข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความรุ่งเรืองของรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสี่ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ณ เมืองลินเดาพร้อมทั้งทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆอาทิพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอุมพิสฮาเทีย พิพิธภัณฑ์โรงเรียนเฟรดิกฮาเฟนมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ฮอกชูเลอร์ลาเวนบวกไวกาเทนโบสถ์และห้องสมุดโคลสเตอร์วิบลิงเกน วิหารอุมเมอร์มุนสเตอร์พิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์และสถาบันมักพลังด้านระบบปัญญาประดิษฐ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยของสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมแก่บุคลากรภาครัฐนักวิจัยและนักวิชาการของประเทศมองโกเลียโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องลอนดอน โรงแรมที่ประทับแชงกรีลา กรุงอูลันบาตา ทรงเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ให้แก่บุคลากรภาครัฐ นักวิจัย และนักวิชาการของประเทศมองโกเลีย ซึ่งกระทรวงสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวแห่งมองโกเลีย และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบหก โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์อาคันตุกะจากหน่วยงานชั้นนำนานาประเทศที่มาสอนหลักสูตรร่วมกับคณาจารย์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อาทิ มหาวิทยาลัยอาฮูส ประเทศเดนมาร์ก มหาวิทยาลัยอูเทรค ประเทศเนเธอร์แลนด์ สถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพและสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา และคณาจารย์ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อให้การสนับสนุนกิจกรรม พัฒนาบุคลากรของประเทศมองโกเลีย ให้มีความรู้ความสามารถ ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม สามารถบริหารจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร จัดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ทรงมีพระดำรัสเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม
As the founding president of Chulabhorn Research Institute, or in short we call C R I, one of my most important goals has been to inspire the development of a scientific research institute which conducts research and capacity building activity to improve the quality of life of people throughout our region. For the past thirty-five years, we have strived to meet this great goal, both nationally and regionally, through the research and training in the area of chemical safety, environmental health, and risk assessment of chemical. The present training course is an example of our contribution to capacity building for sustainable national development here in Mongolia. The use of chemical is an unavoidable part of life, especially in rapidly developing countries. People are being exposed to chemical on a daily basis. For example, through the consumption of food and water contaminated with pesticide residue, metallic elements, or breathing of air contaminated with traffic-related volatile organic chemicals and other combustion products like polycyclic aromatic hydrocarbon. They are often unaware of risk passed into their health.
The ability to assess the magnitude of exposure to these and other chemicals and to evaluate whether they pose risk for health and environmental impact are important first step towards our ability to manage these risks. The training course on environmental toxicology, which opened today, is an important step in our bilateral cooperation, since it involves the integration of scientific know-how in the area of public health and economic development, reflecting our shared commitment to improving the quality of life of the population of our two countries.
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีส่งมุ่งศึกษาถึงผลกระทบของสารเคมีต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะสารที่มีคุณสมบัติก่อมะเร็งนอกจากนี้ส่งให้ความสำคัญถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของประเทศทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาที่ขาดแคลนโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับความปลอดภัยของสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมจึงทรงวางพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ได้รับการประกาศจากองค์การอนามัยโลกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรม ดับเบิลยู เอช โอ Zero ด้านความปลอดภัยของสารเคมีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อการฝึกอบรมให้กับบุคลากรของหน่วยงานต่างๆทั้งในประเทศรวมถึงประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชทรงติดตามการดำเนินงานของชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้น้อมนำโครงการ To Be Number One มาดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบหก เพื่อรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งการสร้างและพัฒนาเครือข่ายการป้องกันปัญหายาเสพติดสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ช่วยเหลือผู้หลงผิดให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมภายใต้คำขวัญเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและมุ่งมั่นพัฒนาเด็กและเยาวชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เป็นคนดีคนเก่งสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโดยกำหนดให้โครงการ To be Number One เป็นวาระสำคัญของจังหวัด ปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งมีชมรมทุกประเภทจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชมรมแบ่งเป็นประเภทสถานศึกษา สี่ร้อยห้าสิบ ชมรมสถานประกอบการ สิบห้า ชมรมชุมชน สองร้อยห้า ชุมชมรมและสังกัดกระทรวงยุติธรรม เจ็ด ชมรมมีสมาชิกอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีรวมจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสองพันแปดร้อยสามสิบ คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า และมีชมรมที่ได้รับรางวัลจากการประกวดผลการดำเนินงานประเภทต่างๆประกอบด้วยรางวัลดีเด่นได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเชียรใหญ่และเข้าประกวดระดับประเทศในกลุ่มดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่อำเภอนพิตำ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดสาขานครศรีธรรมราชและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครศรีธรรมราชมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One เข้ารอบการแข่งขันระดับประเทศหนึ่งคนมีทีมแดนเซอร์ไซเข้าประกวดระดับภาคสามทีมโอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To be Number One พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นและสมาชิกโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นทรงเป็นประธานเปิดการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One และทรงร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับ To be Number One Idol สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่เป็นพระราชอุปัฏฐยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันประสูติเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนษา เก้าสิบเอ็ด ปี ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกรองมีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมายอีกทั้งทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก นับตั้งแต่สิ้นพระชนม์คณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ สองพันยี่สิบสาม วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารสสปาฐศาลาสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครในการมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ เอส ซี จี Bangkok Business Challenge at ศศินทร์ สองพันยี่สิบสาม เป็นการแข่งขันแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับโลกในกรอบแนวคิดธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนซึ่งสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ร่วมกับบริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี จี ซี จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Growing Impactful Ventures ที่มุ่งสร้างเครือข่ายและให้ความสำคัญกับการสร้างธุรกิจใหม่ๆผลักดันผู้ประกอบการสตาร์ทอัพด้วยแนวคิดนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างนวัตกรรมที่พร้อมใช้งานจริงสามารถขยายธุรกิจและเข้าถึงตลาดได้เพิ่มมากขึ้นโดยมีทีมจาก สี่สิบสอง สถาบันอุดมศึกษาในประเทศ สิบหก ประเทศด้วยกันเข้าสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจำนวน สิบเก้า ทีมและทีมชนะเลิศจากการแข่งขันรอบประเทศไทยอีกหนึ่งทีมรวมจำนวน ยี่สิบ ทีมโดยทีมที่รับรางวัลเกียรติคุณพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่ทีม Customized Technologies จาก Singapore University of Technology and Design ประเทศสิงคโปร์และรางวัลเกียรติคุณพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้แก่ทีม Libon Plus จาก Georgia Institute of Technology สหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชวินิตมัธยมที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลจำนวนหกรายและที่โรงพยาบาลกลางจำนวนสามรายทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญพวงมาลาหลวงวางที่หน้าหีบศพนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนราชวินิตมัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างการซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ณ ศาลาสี่ วัดสุนทรธรรมทาน วัดแขนางเลิ้ง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทอง รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพนายขุมทองเปรมมณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนราชวินิตมัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุถังดับเพลิงระเบิดระหว่างซ้อมควบคุมเพลิงและอพยพหนีไฟ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษพร้อมทั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินช่วยเหลือในการศพด้วย พุทธศาสนิกชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดทั้งวันนี้ที่บริเวณด้านหน้าพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ศิษยานุศิษย์คณะบุคคลและประชาชนนำพวงมาลัยพานดอกไม้ผ้าไตรและสิ่งของไปถวายสักการะและลงนามถวายพระพรหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชได้มอบของที่ระลึกแก่ผู้ลงนามถวายพระพรเป็นหนังสือพระประวัติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจัดพิมพ์เป็นสามภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนรวมทั้งมีการจำหน่ายเข็มที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกในงานฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับประชาชนผู้สนใจโดยรายได้จะนำขึ้นถวายโดยเสด็จพระกุศลบำรุงพระพุทธศาสนาทั่วสังฆมณฑลต่อไป ทั้งนี้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าลงนามถวายพระพรณพระวิหารตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ